สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม รุ่นรวยแสนล้าน 100 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับ นี่ครับ นี่เป็นกล่องนะครับ ดูกล่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปชมเหรียญ ครับชมเหรียญครับ นี่ครับก่อนถึงเหรียญเราจะมี มัน ฟองน้ำแดงนะครับเป็น ดูครับ เป็นเนื้ออะไรครับ เป็นลายๆนะครับ ป๊าบ เป็นลายทหารอากาศนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ ลายทหารอากาศ ดูความ สวยของเหรียญนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูนะครับ รวยแสนล้านนะครับ100 ปี เนื้อทองแดงซาตินนะครับ ชมข้างหลังครับ นี่ครับ ดูเลขโค้ดนะครับ เลข 1นะครับ เลขโค้ดเลข 1นี่ครับเลข 1ตอบพอผ่านนะครับ ดูครับโค้ดเลข 1ดูหน้าหลวงพ่อ ความสวยของเหรียญ รุ่นรวย แสนล้านนะครับ100 ปี ยังไงก็ฝาก FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ